เปิดชีวิตลิซ่า BLACKPINK จากสาวน้อยบุรีรัมย์สู่ซุปตาร์เกาหลีแถวหน้า เชื่อว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักสาวสวยมากความสามารถที่โกอินเตอร์ไปไกลระดับโลกแล้ว อย่างลิซ่า BLACKPINK เธอคนนี้เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์หลายอย่างที่ไม่เคยมีใครสามารถทำได้มาก่อน ทั้งในเรื่องของฝีมือการร้อง เต้น รวมถึงสไตล์ที่เธอต้องยกให้เป็นไอดอลแห่งปีเลยก็ว่าได้ วันนี้sanook.com จะพามาเปิดเบื้องหลังชีวิตสาวลิซ่า ว่ากว่าจะเป็นซุปตาร์ระดับโลก เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง ลิซ่ามีชื่อจริงว่าลลิษามโนบาล ชื่อเดิมคือปราณปิยามโนบาล ลิซ่าเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่เติบโตที่กรุงเทพมหานคร ชื่อเล่นเดิมชื่อว่าป๊อกแป๊ก ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นลิซ่าเพื่อให้ออกเสียงง่ายและคล้องกับชื่อจริง เธอมีคุณพ่อบุญธรรมชื่อมาโค บอยไวเลอร์ ชาวสวิตเซอร์แลนด์ เป็นที่ปรึกษาการประกอบธุรกิจร้านอาหารและผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทย ในสมัยที่เธอเป็นนักเรียนนั้น เธอเรียกว่าเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ ลิซ่าเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดร้องเพลง ในโครงการ 3 คุณธรรมนำไทย ที่จัดโดยศูนย์คุณธรรม จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีม เมื่อปี 2552 ลิซ่าเริ่มเป็นที่สนใจในปี 2555 หลังจากที่ค่าย YG ได้อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในชื่อคลิปที่ว่า Who's That Girl นอกจากนี้เธอยังได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงของแทยัง และเป็นนางแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้ายี่ห้อโนนากอน ร่วมกับ BI และบ๊อบบี้วงไอคอน ในปี 2557 หลังจากฝึกหัดนานกว่า 5 ปี ในที่สุดลิซ่าก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink และเปิดตัวครั้งแรกด้วยอัลบั้ม Square One เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2559 ในเดือนพฤศจิกายน Blackpink ก็ได้คว้ารางวัล Asian Artist Award ครั้งแรก สาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม และในปีต่อมาพวกเธอก็สามารถกวาดไปได้ถึง 3 รางวัลจาก Gaon Chart K-pop Awards ในสาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี เพลงแห่งปีประจำเดือนสิงหาคม และเพลงแห่งปีประจำเดือนพฤศจิกายน ความปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ลิซ่าโด่งดังและได้รับความนิยมจากทั่วโลก เธอได้ร่วมงานกับแบรนด์ต่างประเทศมากมาย ไม่ว่าจะเป็น brand ambassador ระดับโลกคนแรกอย่างเป็นทางการของ Celine ตลอดจนได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของ Bulgari แบรนด์หรูชั้นนำของอิตาลีอีกด้วย นอกจากผลงานจาก Blackpink แล้ว เธอก็ยังได้รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเต้น ในรายการวัยรุ่นวัยฝันซีซั่น 2 และ 3 หรือที่หลายๆคนเรียกว่า Youth with You นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ลิซ่านะคะยังเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ขึ้นบิลบอร์ดในมหานครนิวยอร์ก เพราะแฟนคลับทั่วโลกค่ะทุ่มทุนเปย์เงินเช่าบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์และป้ายโฆษณาใช้ภาพเคลื่อนไหวบนห้างโคเอกมอลส์ในมหานครนิวยอร์กเพื่ออวยพรวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 21 ปีทำให้เธอกลายเป็นศิลปินหญิงสัญชาติไทยคนแรกที่ได้ขึ้นบิลบอร์ดกันไปเลย